สวัสดีครับ อยู่กับผมนุกแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับโทรกลุ่ม หน้าจอมืด แล้วลืมปิดไมค์งานเข้าครับ ในค่ำคืนวันหนึ่งที่มีการประชุมเรื่องเคร่งเครียดเกี่ยวกับธุรกิจการเงินต่างๆครับ ในกลุ่มสมาชิกก็หลักร้อยครับ ที่ออนไลน์อยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน แต่บังเอิญครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งลืมปิดไมค์ครับ หน้าจอมืดมั้งครับ ลืมปิดไมค์ครับ เซ็นเซอร์มันพังครับ สรุปนะครับทำไมโทรไลน์หน้าจอมืด โทรกลุ่มโทรส่วนตัว คุณไม่ต้องไปตั้งค่าในมือถือนะครับ ส่วนมากน้อยมากนะครับ ที่จะเกี่ยวกับการตั้งค่า หลักๆแล้วคือเซ็นเซอร์มันพังครับ เห็นไหมฮะ ที่ลูกศรผมชี้ให้ดูกำลังจะปิดการประชุมก็เป็นการสรุปมานะครับ แต่ว่าสมาชิกส่วนมากก็ทยอยออกกดวางสายนะ แต่ว่าเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับ ลืมวางสายครับ วางมือถือไว้ปลายเตียง แล้วลืมปิดไมค์ก็อยู่ดีๆ ได้ยินเสียงแทรกขึ้นมานะครับ หัวเราะคิกคักคิกคักนะครับ ไม่นะอย่านะอะไร สมาชิกที่เหลือประมาณสี่ สี่สห้าคนนะครับ เงียบโดยไม่ได้นัดหมายฟังเสียงที่แทรกเข้ามานะครับ ก็ละเลง <laughs> เป็นหนังรักนะครับ ความยาวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก่อนที่แอดมินจะเริ่มไล่ลบทุกคนออกจากกลุ่ม พี่แอดมินเขาก็ยังไม่ลบยังไม่ปิดกลุ่มนะครับ เขาก็ฟังละครสั้นนะครับเรท R นิดๆนะครับ ถ้าแอดมินไม่ไล่ลบคนออกจากกลุ่มนะครับ ได้ฟังเรท X แน่นอน จากสาเหตุนี้นะครับ สาเหตุคือเซ็นเซอร์พังอาจจะทำชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะครับ ดังนั้นกล่าวสรุปนะครับ ถ้าโทรส่วนตัวอีกฝ่ายวางสายมันก็จบข่าวถูกไหมฮะ แต่ว่าโทรในกลุ่มเนี่ยไม่มีใครวางสายให้คุณนะครับ คุณต้องวางสายด้วยตัวของคุณเองแล้วเซ็นเซอร์มันพังเนี่ย กดยังไงมันก็ไม่สามารถวางสายได้ โทรไลน์แล้วหน้าจอมืด ไม่ต้องคิดไปตั้งค่าใดทั้งสิ้น ซื้อมือถือใหม่หรือไปซ่อมเซ็นเซอร์ เคลียร์นะครับ สรุปเลยแล้วกัน วิธีการลบก็ กดกดชื่อกลุ่มนะครับ กดบริเวณชื่อกลุ่ม กดรูปใครก็ได้ครับ ลบสมาชิกออกจากกลุ่มนะครับ ลบคนที่ไม่สามารถวางสายได้ อย่างเช่น คนไฟบินไม่สามารถวางสายได้ คุณก็ติ๊กแก้ไขนะครับ มุมขวา แล้วลบคนไฟบินออกจากกลุ่มคนนี้ สมมุตินะครับ ไม่สามารถวางสายได้หรือว่าหน้าจอมืดเซ็นเซอร์พัง ลบออกแล้วค่อยเชิญเข้าใหม่ไลน์ทุกเวอร์ชั่น มือถือทุกรุ่นนะครับ ถ้าหน้าจอแตกเซ็นเซอร์พัง หรือว่าฝุ่นเกาะปัญหาคือไลน์หน้าจอมืดแน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ เวลาที่ใช้โทรศัพท์แนบหูปุ๊บ มันจะหน้าจอมืด แล้วจอปกติหน้าจอจะสว่างเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ